สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Fun Day EP ที่ 5 นะคะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับดิฉันปราณิสาเรืองชัยนิคมและคุณธนพลบำรุงพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเต้ค่ะสัปดาห์นี้นะคะ เราก็มีประเด็นของการประชุมธนาคารกลางหลายๆประเทศด้วยกันนะคะที่จะมาอัปเดต
อืม อือฮึ
แล้วสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็มี ECB เขามีการประชุมไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะครับ ก็ต้องบอกว่าการประชุมของ ECB นี่ค่อนข้างผิดจากที่เราคาดกันไว้นะฮะ ผมบอกว่า ECB เนี่ยมีการให้ขึ้นดอกเบี้ยนะ ตอนแรกเราคาดว่าจะคงนะครับ แต่สุดท้าย ECB ก็ขึ้นมา 25 basis point นะ ก็เป็น 4% ซึ่งตรงนี้เราก็มองว่าก็คงจะเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็น terminal แล้วแหละนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ตกไปตามกับที่ market expect ไว้นะ ตัว spread แต่ทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือในเดือนนี้เนี่ย ต้องบอกในช่วงที่เหลือของเดือนแล้วกันนะ
ค่ะ
มีการประชุมอีก 4 ธนาคารกลางนะฮะที่ต้องจับตา นะครับ ก็จะมีตัวของเฟดนะ เฟดเนี่ยประชุม 19-20 นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขอไปสไลด์หน้าถัดมาเลยครับ นะเฟดเนี่ยประชุม 19-20 ตอนนี้เนี่ยเราก็ยังมองว่า 5.2 ถึง 5.5 เนี่ยเป็น peak แล้ว
ค่ะ
นะมุมมองทิสโก้ ส่วนตลาดเนี่ยตอนนี้เนี่ยรอบนี้เนี่ย 99% คือคงดอกเบี้ย
อืม
นะครับ แต่ประเด็นก็คือการประชุมเดือนพฤศจิกายนนะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเสียงยังค่อนข้างแตกอยู่ แต่แนวโน้มเป็นไปทางคงมากขึ้น
อืม
นะ สัปดาห์ก่อนเนี่ยโอกาสขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย 40% สัปดาห์นี้เนี่ยเหลือ
ค่ะ
30 นะครับ
อืม
ก็คือแนวโน้มว่าคงใกล้ๆพีคแล้วนะแต่การปรับลงเนี่ยอันนี้เนี่ยยังยากอยู่นะก็ยังเก็งๆกันว่าปลายปีหน้าน่าจะได้เห็นการปรับลงนะครับของทางฝั่งสหรัฐ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะ
แล้วทางญี่ปุ่นล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
โอเค ต่อมาทางญี่ปุ่นเนี่ยอันนี้เนี่ยเรียกหลายฝ่ายเริ่ม concern กันนะว่าทางแบงก์ชาติเนี่ยคุณอุเอดะเนี่ย
ค่ะ
จะมีการเขาเรียกว่าส่งสัญญาณการขึ้นดอกเบี้ยหรือว่าจะยกเลิกไอ้ตัว yield curve control ไหม
อืม
นะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยก็เลยไปดูข้อมูลจากทางบลูมเบิร์กมานะ
ค่ะ
ทางบลูมเบิร์กเนี่ยเขาก็มีทำ survey ไว้เขาบอกว่า survey เดือนกันยายนเนี่ยเริ่มมีเก็งกันว่า ญี่ปุ่นนะในประมาณสักเดือนเมษายนปีหน้าเนี่ยอาจจะเริ่มมีการขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบแบบหลายปีมาก
โอ้โฮเขาคงดอกเบี้ยติดลบมานานเหมือนกันนะคะ
ๆ ใช่ครับแต่ถามว่าเพราะอะไรบ้างนะที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ทางแบงก์ชาติต้องมาขึ้นดอกเบี้ยหนึ่งเลยตัวของค่าเงินเยนนะคนบอกว่าตอนนี้ค่าเงินเยนนี่อ่อนมากๆนะครับโอเคอาจจะดีแต่เรื่องการส่งออกนะแต่ในเรื่องของการนำเข้าเนี่ยน้ำการนำเข้าเขาแพงด้วยนะ
ค่ะ อืม อา ค่ะ
แล้วก็ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่อาศัยการนำเข้าค่อนข้างเยอะนะเป็นประเทศเป็นเกาะด้วยแล้วก็มีเรื่องของอุตสาหกรรมแนวนี้ด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มาอาจจะมาช่วยลดผลของตัวเงินเฟ้อได้นะครับเขาก็เลยมองว่าโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยปีหน้าญี่ปุ่นอาจจะต้องระวังนะ
อืมค่ะ
ถ้าขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะกระทบหุ้นหลายๆ sector แต่อย่างหุ้นของพวกไฟแนนซ์มันจะขึ้นมารับข่าวระบางส่วนตรงนี้
ค่ะ มาดูกันที่จีนกันบ้างนะคะ
อืม
ก็อยากจะทราบสถานการณ์ของจีนเป็นยังไง เห็นเขาพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจมากมายเลย แล้วในส่วนของธนาคารกลางอะค่ะ เขามีการพยายามที่จะใช้นโยบายการเงินเป็นยังไงบ้างคะ
อืม ครับก็สำหรับตัว PBOC นะอาทิตย์นี้ก็มีการปรับลดตัว RR ลงนะฮะก็ตอนนี้ลงอีก 25 basis point ก็เหลือ 10.5 ก็ต้องบอกว่าทางการจีนช่วงนี้กระตุ้นเศรษฐกิจกันรายสัปดาห์นะฮะกระตุ้นทีนี้ทีละหน่อย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะอาทิตย์ก่อนๆก็ลดตัว LPR ลดตัว MLF อาทิตย์นี้ลดตัวเงินสำรอง ก็ต้องบอกว่าตัวเลขเดือนสิงหาของจีนนะออกมาก็ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับแต่ว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะดังนั้นทางการจีนก็อยากกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มซึ่งก็มองว่าทางการจีนก็คงค่อยๆมีการมาตรการกระตุ้นเพิ่มเติมเรื่อยๆจนกว่าภาคอสังหาเนี่ยจะเริ่มกลับมาได้ นะซึ่งตรงนี้ยังต้องสร้างความเชื่อมั่นอีกเยอะ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตลาดฝั่งจีนเนี่ยผมมองว่ายังต้องใช้เวลานะยังมีเรื่องของเงินทุนไหลออกอยู่
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คนยังเรียกว่า US Bond Yield มันน่าสนใจจริงๆนะช่วงนี้
อืมค่ะก็ต้องไปทาง US เลยเนาะถ้าเรื่องของพวกตราสารหนี้นะคะแล้วถ้าหากว่าวันนี้เราอยากจะแนะนำการลงทุนให้กับ
ใช่
นักลงทุนอย่างเงี้ยค่ะเราจะดูเป็นพอร์ตการลงทุนแบบไหนลงทุนในกองทุนไหนดีคะ
ครับก็สำหรับกองทุนแนะนำแล้วนะครับก็อย่างที่บอกไว้ตะกี้นะตราสารหนี้ยังไงช่วงนี้เนี่ยยังไง
ค่ะ
US Bond Yield เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากที่สุดนะฮะ
อืมค่ะ
กองทุนแนะนำของเราสัปดาห์นี้ก็เลยเป็นกองทุน TUS Bond A นะ
ค่ะ
Tisco ตราสารหนี้สหรัฐนะครับ
ค่ะ
ก็อันนี้เนี่ยเป็นลงทุนในกองแม่ที่เป็นตัวของ JP Morgan Aggregate Bond นะฮะ
อืมค่ะ
ตัวของ Quality ของบอนด์ไส้ในเนี่ยค่อนข้างดีนะเป็นเกรดประมาณสัก Double A ขึ้นไปได้
ค่ะ
นะครับก็จากที่พอร์ตทางขวามือนะจะเป็น Triple A 61% นะเป็น Double A 6% แล้วเป็น A 15%
ค่ะ
นะครับถามว่าอันนี้เนี่ยไปลงในทั้งที่เป็นของตัวเรียกเป็นของ US Treasury เป็นตัว
ค่ะ
MBS หรือเป็นตัวก็เป็นตัว Corporate Bond
อืมค่ะ
แต่ว่าเขาลงทุนกระจายแบบ 2,000 กว่าตราสารนะฮะก็เลยมีการกระจายความเสี่ยงค่อนข้างดี
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นกองของทาง Tisco Asset นะลืมกล่าวไปตอนแรกนะแล้วก็มีการเขาเรียกว่า
ค่ะ อืม
hedging ค่าเงินเนี่ยปัจจุบันเขาเรียกว่าเป็นไปตามดุลพินิจนะแต่ใน
ค่ะ
fact sheet ล่าสุดอยู่ประมาณสัก 80% ขึ้น
อืมก็เยอะเหมือนกันนะคะ
ฮะก็ค่อนข้างคลายกังวลด้านค่าเงินได้หน่อยหนึ่ง
อา ใช่
นะ
ค่ะแล้วก็กองนี้ความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ4นะคะ
ใช่ครับ
ก็ถ้าหากว่าเข้าลงทุนช่วงนี้มองว่าช่วงไหนน่าจะพอขายทำกำไรได้บ้างคะ
ฮะก็ตอนนี้เนี่ยมองว่าตอนนี้ US Bond Yield อยู่ประมาณสัก 4.3 นิดๆนะ เราก็มองว่าช่วงปลายปีนี้เนี่ยตัว Bond Yield เนี่ยก็น่าจะลดเหลือประมาณ 4%
ค่ะ
นะฮะส่วนช่วงที่แบบราคาจะปรับขึ้นแบบจริงจังเนี่ยผมมองว่าสักประมาณกลางปีหน้า
อืมค่ะ
นะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยตอนนี้ต่อให้ถือเนี่ยตัว yield to maturity ของกองแม่เนี่ยอยู่ประมาณ 5%
ค่ะ
นะก็คือระหว่างนี้ก็คือถือได้ yield ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดปลายปีหน้า
ค่ะ
เฟดมีการลดดอกเบี้ยแล้วก็ yield ในตลาดปรับตัวลงเนี่ยมันก็จะเป็นตัว capital gain อีกทางหนึ่งสำหรับกองทุนนี้
อืม
ก็คือมองว่าสักกลางปีหน้าถ้า bond yield เริ่มลง จะเป็นจังหวะที่แบบถ้าใครใจร้อนก็รีบขายได้ช่วงนั้น
ได้ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณเต้ธนพลบำรุงพงษ์นักวิเคราะห์ของเรานะคะที่มาแนะนำกองทุนที่น่าสนใจนะคะทุกท่านยังสามารถติดตามรายการ Fun Day ของเรานะคะได้ทุกวันอังคาร 4 โมงเย็นค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะในวันอังคารหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ